รวมมิตรนมสดแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนจำกันได้ไหมครับพี่สีเคยสอนสูตรรวมมิตรนมสดไปแล้วแต่ก็มีหลายคนยังสงสัยในบางขั้นตอนวันนี้จะมาตอบคำถามให้หมดเลยครับเริ่มต้นด้วยลูกชิดสองกิโลกรัมวุ้นมะพร้าวแบบเม็ดเล็กสองกิโลกรัม fruit salad ทั้งหมดสองกิโลกรัมเม็ดแมงลักหนึ่งถุงใช้ไม่หมดนะครับ น้ำเชื่อมแบบในคลิปหนึ่งถุงนมสดกระป๋องแดงแบบในคลิปสองกระป๋องเริ่มต้นด้วยนำลูกชิดวุ้นมะพร้าวและ fruit salad มาใส่กระมังตะแกรงรองน้ำออกให้หมดครับเราจะเอาเฉพาะตัวเนื้อไม่เอาน้ำเชื่อมเลยครับผมลองพักทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีให้น้ำเชื่อมสะเด็ดออกให้หมดนะครับจากนั้นเตรียมเม็ดแมงลักทั้งหมดห้าช้อนโต๊ะลงในภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยครับใส่น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นลงไปแช่ให้เม็ดแมงลักบานขึ้นมานะครับเราจะใส่ทั้งหมดนี่เลยครับผมหลังจากนั้นน้ำมะพร้าวเป็นมะพร้าวอ่อนสองกิโลครึ่งลงไปครับตามด้วยเนื้อมะพร้าวอีกหนึ่งกิโลกรัมลงไปครับเราจะทำการต้มน้ำกับเนื้อก่อนเพื่อเวลาที่เราทำรวมมิตรแล้วจะสามารถทำให้เก็บได้นานยิ่งขึ้นครับผมหลังจากต้มไปสักพักตักเนื้อตักน้ำแยกกันได้เลยครับถ้วยที่ใช้เป็นถ้วยเต้าหู้นมสดขนาดหกออนซ์นะครับหาซื้อได้ตามร้านบรรจุภัณฑ์ทั่วไปหนึ่งแพ็คมียี่สิบห้าถ้วยนมสดใช้เป็นแกลลอนแบบในคลิปเลยครับทั้งหมดสี่แกลลอนยี่ห้อใดก็ได้ยี่ห้อหนึ่งได้เลยครับสี่แกลลอนแกลลอนละสองลิตรทั้งหมดแปดลิตรนะครับที่ใช้วันนี้เราจะนำนมสดไปต้มก่อนนะครับวิธีการต้มของผมจะใช้หม้อเบอร์สี่สิบใส่น้ำครึ่งหม้อหากระมังสแตนเลสที่ขนาดพอดีกับหม้อครอบลงไปครับและนำนมทั้งแปดลิตรเทรวมลงไปได้เลยครับรวมจนถึงน้ำมะพร้าวที่ต้มสุกแล้วอีกสองลิตรลงไปครับสูตรที่เห็นนี้ทั้งหมดสิบลิตรนะครับตามด้วยน้ำเชื่อมยี่ห้อแบบในคลิปอีกหนึ่งถุงแปดร้อยมิลลิลิตรตามด้วยนมกระป๋องแดงอีกสองกระป๋องลงไปครับผมคนทุกอย่างให้เข้ากันตั้งทิ้งไว้ให้ร้อนครับเราจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับลงไปได้เลยครับผมแต่สูตรนี้ได้ลองชิมแล้วมีความหวานกำลังดีครับทำเสร็จแล้วให้ใส่กระปุกนำไปแช่เย็นหรือแช่น้ำแข็งกินแบบเย็นๆไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยครับผมหลังจากนั้นกลับมาที่ fruit salad วุ้นมะพร้าวและลูกชิดได้เลยครับนำทั้งหมดทั้งมวลเทลงในกระมังและคนทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยครับผมรวมถึงเม็ดแมงลักที่แช่จนอืดขึ้นเต็มพอดีแล้วนะครับสูตรที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำได้ประมาณหนึ่งร้อยกระปุกนะครับในส่วนของตัวเนื้อในกระมังที่เห็นจะตักใส่ถ้วยหกออนประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆหนึ่งช้อนยาวที่เรารับประทานข้าวนี่แหละครับผมและถ้าเหลือให้เฉลี่ยเต็มร้อยถ้วยได้เลยครับหลังจากนั้นเนื้อมะพร้าวที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วลงมาใส่ได้เลยครับคีบเฉลี่ยใส่เลยครับหนึ่งร้อยถ้วยก็นำนมสดที่เราอุ่นจนร้อนพอดีกรอกลงไปในถ้วยได้เลยครับให้เต็มขีดด้านบนพอดีปิดฝาแพ็คใส่ถุงเก็บได้นานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่สีเรือนไว้ด้วยนะครับ Enjoy ครับ